สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวลูกไก่มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องค่ะ เส้นที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่านะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ นี่ค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดลงมาค่ะ เส้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่มุม เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราทำเราทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ เส้นที่เราทำกลีบดอกที่เราทำคือกลีบดอกนี้นะคะ เราจะมาสอดที่กลีบดอกถัดมาค่ะ หมุนฐานค่ะ หมุนฐานนะคะ นี่ค่ะ ให้เราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นเราอยู่ด้านล่างค่ะ ออกดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน เราพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวา สอดลงไปนะคะที่ฐาน สอดกลีบดอกนี้ หมุนฐานค่ะ หมุนฐานนะคะ นี่ค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สาม เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย จับขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นสอดที่เส้นนี้ค่ะ จับหมุนฐานขึ้นไปค่ะ นี่ ให้ได้ลักษณะแบบนี้แล้วสอดค่ะ ปลายริบบิ้นอยู่นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับปลายริบบิ้นกลับมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ